สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกูกาวนะครับผมวันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆมานำเสนอนะครับผมเทคนิคนี้ก็คือ V คว่ำนะครับจริงๆมันคือ V คว่ำ V หงายนะครับผมสามารถใช้กับตัว เทรด ของ Future Binance ได้นะครับผม Binance Future ได้เนาะ V คว่ำดูยังไงนะครับเห็นไหมครับกราฟลงมาแล้วนะครับกราฟลงมานะครับกราฟลงมาเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ V คว่ำ นะครับอันนี้คือตัว V นะครับ V ขีดมาเส้นนี้ปุ๊บโอกาสที่มันจะดีดกลับแบบนี้มีนะครับเห็นไหมครับดีดขึ้นแบบนี้ครับผมตามตามลูกศรกากบาทของกาวนะครับเห็นไหมครับ นี่คือ V หงายอันนี้คือ V คว่ำนะครับ V คว่ำถ้าเราเข้าซื้อที่จุดนี้นะครับก็คือจุดนี้เนาะเข้าเป็น buy นะครับเข้าเป็น buy นะครับ มันก็จะดีดมันก็มีโอกาสจะทำกำไรได้นะครับปุ๊บเห็นไหมครับเพราะว่าอันนี้คือ V ลงมาฝั่งนี้แล้วปุ๊บนะครับมันก็จะขีดขึ้นแบบนี้เป็น V คว่ำ นะครับกลายเป็นรูป V คว่ำเห็นไหมครับซึ่งกาวคิดว่ากราฟเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเริ่มดีดกลับ นะครับจะเริ่มดีดกลับเข้ามาที่เส้นนี้นะครับของมันมันจะกลายเป็นรูป V คว่ำพอดีครับผม เทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ง่ายๆเนาะเดี๋ยวเรามานั่งดูนะครับว่ามันจะดีดขึ้นมาหรือเปล่านะครับซึ่ง ถ้ามันดีดขึ้นมาไม่ถึงนะครับไม่ถึงเส้นตรงนี้หรือหรือไม่เลยตรงนี้มันก็อาจจะดีดขึ้นมาที่ตรงกลางนะครับซึ่งเราสามารถทำกำไรได้นะครับเมื่อเราได้กำไรแล้วปุ๊บเราก็พอใจขายที่เท่าไหร่เราก็ขายนะครับผม นะครับผมโอเคลองดูนะครับ อ่าอันนี้คือเทคนิค V คว่ำนะครับผม อ่า เห็นไหมครับเริ่มเดี๋ยวเริ่มทยอยดีดขึ้นมานะครับผม ถ้ากราฟแต่ว่ามีโอกาสที่กราฟจะไปต่อได้ด้วยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแต่นี่คือเทคนิคหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ V นะครับ V คว่ำนะครับผม V คว่ำซึ่งมันมีโอกาสจะตัดจะขึ้นมาถึงเส้นนี้นะครับผมเราสามารถทำกำไรได้ถึงเส้นนี้หรือไม่งั้นก็ทำกำไรที่ครึ่งหนึ่งนะครับผมแต่หลายๆครั้งนะครับมันดีดมันดีดเลยไปเลยครับขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่ามันลงมาแล้วยังไงก็ ลองลองลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับผมได้กำไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับอ่ะเดี๋ยวนั่งรอดูกันเนาะว่าได้หรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับ เริ่มมาแล้ว ใครที่ซื้อที่ตรงนี้ก็ได้กำไรไปแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้ที่กาวติดลบอยู่เพราะกาวติดติดลบมาจากเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนได้กำไรแล้วไม่ยอมขายแล้วหลับ <laughs> เราไม่ได้ตั้ง ที พี ไว้ เรียบร้อยตื่นขึ้นมา เรียบร้อยนะครับ โดนลากชวดเลย ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับ นี่คือการเทรดโดยอาศัยดวงนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่านอนอยู่อะอะไรจะเกิดขึ้น ที พี ก็ไม่ตั้งนะครับ ไม่ไม่แนะนำนะครับ ควรจะตั้ง ที พี เอส เอาไว้ตอนที่เราหลับนะครับผม เห็นไหมครับ โดนลากมาแปดดอลซึ่งกาวที่ว่ากราฟเดี๋ยวกราฟมันก็ดีดกลับนะครับ กาวก็เลยไม่ยอมขายนะครับผม เห็นไหมครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ทยอยขึ้นนะครับ ซึ่งถ้ามันจะลงต่อก็คือมันเขาเรียกว่าย่อครับ อาจจะย่อมาถึงประมาณครึ่งหนึ่งของกราฟที่ลงนะครับ เห็นไหมครับผม แล้วอาจจะลงต่อนะครับ หรืออาจจะขึ้นมาถึงเส้นนี้เลยนะครับ เป็นรูปลักษณะของ V คว่ำนะครับผม อ่าลองดูเนาะว่าถึงไม่ถึงนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องกูกาวด้วยนะครับ สอนเทคนิคดีๆ ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับผมในการเทรด future แล้วก็ในการเทรด forex นะครับผม พอดีวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ <laughs> กราฟ forex ไม่วิ่งนะครับผมเราก็มาเทรดหาเงินกับ future กันครับ